ตรงไหนจะถูมาถูมาเบิ้งมาเบิ้ง ถูตรงไหนก็ถู ถูแล้วถูแล้ว ถูแล้วพี่น้องเอ้ยถูแล้วถูเยอะๆถูแล้ว ถูแล้วถูแล้ว ถูแล้วพี่น้อง ถูแล้วถูแล้ว
มึงเอาเอง
ถูจนเห็นเลข ถ้าไม่เห็นอย่าเลิกถู ถ้าเห็นแล้วบอกด้วย แบบนี้เห็นไหม
FC มาจากลพบุรี พี่นกครับพี่นก ทุกคนบอกลอง
โอ้ยจริงด้วย78
78นะครับตะโกน ตะโกนแรงๆหน่อยตะโกนแรงๆหน่อยเร็ว ตัวอะไร78 78
ลูกไส้บอกเด้ลูกไส้บอกบ่แม่นพระอาจารย์บอกเด้
เลขออกหางเดียวจะไม่บอกหลายเลขจ้ะ
บอกเท่านั้นล่ะ
สับ
ประชาชนสับสน
78 เมื่อกี้ร้องอะไรเมื่อกี้ร้องบอกเลยนะ
ไม่เหยียบก็ได้ ไปใส่ซิว่าท่าน
อะไรนะ
ชื่ออะไรเอาไปใส่ซิ เอาไปใส่แต่ละต้นเลย ถือแป้งให้หน่อยเดี๋ยวจะถือให้แป๊บนึง เอาไปใส่เลย อันนี้ก็อยากซอยเขาอีก อยากซอยเขาอีก กูบ้านหน่อย เอาชื่อไปใส่ให้หน่อย เอาไปใส่เลยใส่ตรงไหน โอ้ เอาใส่คนละต้นสิ
พี่บัวเกตเป๋เป็ด
ก็ต้องถาม
7887
7887ไม่ต้องถาม
นะครับ
แค่นี้
เด็กบอกนะครับผม
87รู้ว่าต้องถาม
เมื่อกี้มันห้องบอกอย่าง3 ตัว 3 ตัวมันห้องบอกอย่าง3 ตัวที่แรกไหมนี่นี่ไหมอยู่นี่ไหม
882
ฮะ
882
882กับอย่าง883 882กับ83เจ้าที่เก็บไปอย่างไรแท้
ของเพิ่นค่ะ
ฮะเพิ่นสั่งไว้เตี่ย ป้าไผสั่งมาข้างในแน่แท้ ฮะ
ตัวไหนนั่นเขาสั่งไว้
เพิ่นเสี่ยงไว้882มาเนาะเพิ่นก็จองไว้ถือดีแท้
เขาสั่งไว้แล้วเด้นั่น
เพิ่นสั่งไว้หลายแท้อัน882เพิ่นก็สั่งตัวถือแท้เนาะ882ฮะ ดึงพัวเลยเนาะมาแล้วบอกปั๊บดึงไว้เลย
นี่เด้อ78มีอยู่ข้างหน้าบ่ค่ะ
ตรงๆเลยครับข้างหน้า
เลขมันออกข้างหลังจะไปซื้อข้างหน้าได้ไง
มีอะไรจะคุยกับยก มีอะไรจะคุยกับประชาชนเขาไหม
เลขหน้าตาโตนะ
ไม่มี ไม่ว่างไม่ว่างทำไมไม่ว่างอ่ะ ไม่ว่างไม่ว่าง ข่อยบ่เคยเสือเด็กหน่อยจ้าเทียพี่น้องเอ้ยข่อยกำลังมาเซียนี่ล่ะ บ่เคยเสียอีหลีแม่น้อย บ่เคยเสียเด็กหน่อย บ้ากับเด็กหน่อย
นั่งเป็นตะเมื่อยแท้นั่น เป็นตะเมื่อยแท้นั่น
เมื่อยเพิ่นก็ปลื้มใจแล้วล่ะมื้อนี้
882กับ83กับ78นะครับที่นี่
ปู่ก็เมื่อยแล้วเหมือนกันแล้วนะ
ตะเคียนบ้านโรงเลื่อย
องค์นั้นชื่อบุญโฮมไหม องค์นั้นชื่อบุญโฮมไหม
ผมโทรหาเล่าเลยเด้อ
ก็คือเมื่อวานเนี่ย แม่นกแม่นก ยายนก
ครับผม
มานี่
เขาขึ้นไปสวดมนต์ที่หน้าศาล
ครับ
เขาก็บอกว่า คุณยายไปแม่ไปเอาออกมาไปเอาออกมาไม่ให้ขึ้นเพราะว่าเขาทำแล้วเขาสวดแล้ว
อืม ที่ไหนที่ไหน
ต้นยาง
ที่ต้นยาง
ต้นยางบ้านดงเกลือบ่
ใช่
ใช่
บ้านดงเกลืออืม
ลูกสะใภ้เขาเจ้าของที่อ่ะ
อืม
เขาบอกมาเลย
พูดจาไม่เพราะ
ครับ
แต่คุณยายเขาบอกว่าเขาเป็นพระเขาจำศีลอยู่ปล่อยเขาเถอะ เขาให้ศีลให้พรเรา แต่อีนางลูกสะใภ้อ่ะไม่ยอม
ก็คือต้นยางโดนกระทำโดนทำ โดนสะกดไว้ใช่ไหมครับแบบนั้น
ไม่ได้สะกดหรอก
ไม่ได้สะกดเรื่องจริง
พระอาจารย์เนี่ย
จริง
เจ้าของที่
พระอาจารย์เนี่ยขึ้นไปสวด
อ๋อ
ขึ้นไปสวดเนี่ยขึ้นไปสวด
เราตั้งใจจะไปสวดมนต์ให้ต้นยางที่นั่น
แต่ลูกสะใภ้พอเห็นปุ๊บเขาบอกไปไล่ลงมาไปไล่ลงมาไปสวดได้ไงเขาไม่ให้ขึ้นเขาทำแล้วเขาสวดแล้วไปสวดได้ไงไม่ให้ขึ้นแต่คุณยายเขาก็ปล่อย
เลขาไปใส่เลขาพระอาจารย์
ลูกสะใภ้
เลขาเลขา
โอเคครับ
วันเนี่ยนั่นละ
มานี่มานี่
คนนั้นได้ไปน้ำบ่
เออเดี๋ยวเจ้ายืนอยู่นี่ก่อนรอ
อยู่นั่นน่ะไปแล้วเนี่ยไปบุกข่อยเนี่ย
สองเลขาอยู่นี่
เมื่อวานนี้พระอาจารย์ไปหาไอ้บ้านร่อนทองเนาะ
ครับ
คือ ทางผู้ใหญ่บ้านเขานัดให้ไป ก่อนจะไปก่อนหน้านั้นก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านไว้เรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมอาจารย์เนาะใช่
คุยแล้ว
ทีนี้พอไปถึงปุ๊บเนาะไปถึงปุ๊บก็ เจอพระองค์หนึ่งแล้วก็ มีโยม3 คน ก็เลยถามหาพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะถามหาพ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วทีนี้ไม่มีเบอร์ก็เลยถามหาพ่อผู้ใหญ่บ้านก็เลยโทร ก็เลยให้ลูกบ้านเขาน่ะโทรหาผู้ใหญ่บ้านให้มา ทีนี้ พระองค์นั้นก็เลยไปบอกเจ้าอาวาส เจ้าอาวาส เขาก็เลยว่า ไม่ต้องมาไม่ให้มาไม่ให้มาทำอะไรทั้งนั้นเลยให้กลับ ให้กลับอย่างเดียว
อ๋อไม่ให้ทำพิธีเนาะ
ครับ
ไม่ให้ทำพิธีนะครับก็เลยว่าอ่ะ
ก็เลยไม่ได้ตัวเลขมาฝาก
ครับผมก็เลยว่าเอา เจ้าอาวาสครับคือว่าผมนัดกับพ่อผู้ใหญ่ไว้แล้วครับ ไม่ได้ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันไม่ให้คุยกันเลย ใช่ไม่ให้ผู้ใหญ่คุยเลย
ครับครับ
ใช่แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าให้กลับเลยไม่ต้องมาทำอะไรทั้งนั้นผมรู้แล้วว่า อยู่จุดเนี้ย เสียงดังหน่อยเนาะ
อะไรทำนี้
ไม่เป็นไรครับก็เลยว่าไม่เป็นไรครับงั้นกลับนะครับ
โอเค
ว่ามีแค่นี้แหละ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม ก็
เอาเอ็ด
ตัวเลขที่ได้นะครับผมอยู่ที่
ไป
ตะเคียนบ้านลุงเลื่อยนะครับก็เป็น
เสื้อขาวน่ะไป
882 83กับ
เสื้อขาวน่ะไป
87นะครับผม
ขาวไป
ก็ลองเอาไป ดูนะครับผมในงวดวันที่16 สิงหาคม 63นะครับ882 83กับ87ครับผม
ลพบุรีพานซื้อหมดแล้ว
ได้ไปกี่ตัวแล้ว
ฮะ
ได้ไปกี่ตัวแล้วตัวเลข
ก็ มั่นใจนะ ว่าต้องมีแปด
8มาแน่
กลัวจะมาบ้างไม่รู้แต่ก็รักจังเลย รักแปด
8
มักแปด
8
เพราะหนูก็ซื้อ88ไว้แล้ววะแล้ว787กูซื้อ85ก็ซื้อหมดเลยแต่
83อ่ะ ชอบ 83 มั้ง
83 มัน 83ก็ได้แล้ว
83ได้แล้ว
ได้ที่วัดชีพระขาว แต่มันตรงกัน
ตรงกันหมดเนาะ ส่วนมากตัวเลขจะตรงกันเด้
ตัวเลขตรงกันกะว่าจะเล่นตัวละพันไหมเนี่ย
โอ้
คน
น้อยไปไหม
ฮะ
น้อยไปไหมตัวละพันน้อยไปไหม
ยังไม่รู้ยังดูเหตุการณ์ก่อนพอใส่เยอะ
<laughs> น้อยไปหรือเปล่า
ตัว 3,000ก็เคย เนี่ย
83นะตรงกันหลายที่นะ 83อ่ะ 83ตรงกันหลายที่ด้วย
ลงหลายที่นะ ลอตเตอรี่ได้มาแล้ว5 ใบ
แล้วเห็นพระอาจารย์ตั๊กพูดบ่อยนะ87 8 87 78
นี่ได้มาก่อนด้วยนะ87 85ไม่ใช่โกหกนะ
87นะครับ
ตัวเองนี่เป็นคนถูกหวยบ่อย
87พระอาจารย์พูดบ่อยนะพระอาจารย์ตั๊กพูดบ่อย 87อ่ะ
คนถูกบ่อย อ้าว 87เนี่ย87เนี่ย 87ไม่ลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว85ก็ได้แล้ว89ก็ได้แล้ว
ยัง งวดที่ผ่านมาน่ะที่บวงสรวงอ่ะ
8 ก็ได้แล้ว
พระอาจารย์ตั๊กก็พูดบ่อยนะ2991เนาะแต่คน
อย่างงี้ พี่ดูอยู่ YouTube ท่านบอกว่า
อายุ29
29ทำมันที่29 แล้วก็ 19นี่อะไรก็ไม่รู้ท่านพูดจำไม่ได้แต่เอา
บวช มา 19 พรรษา
9 พรรษา ยังบอกไอ้นกแต่ทีนี้ ก็ซื้อแต่เราก็ไม่ได้ว่าเอาของท่านหรอกนะเราได้หลักกิโลมาก่อนดูใน YouTube มันเข้าให้26แล้วก็
จะเราก็กลับหัว
2แล้วก็9กับ6มันตัวเดียวกันถูกไปหน่อยแต่26เล่นรอบ <laughs> ลอตเตอรี่เงียบเบา
เออ
เราเป็นคนขายหวยอ่ะ
เออ
คนทำหวยส่งสามเจ้ามือนุ่นอย่าให้ออกแล้วเจ้ามือจำหน้าได้ตายเลยเจ้ามือไปถึงนู่น
ยังไม่บุกกันถึงนี่นะบุกถึงบุรีรัมย์ฮะ
บอกนี่ ไม่เห็นตั้งนานแล้ว
83 มั่นใจไหม 83มั่นใจไหม
ดูมาตั้งนานแล้ว ก็มั่นใจเหมือนกันนะ
83 มั่นใจเนาะ
มั่นใจ
83 87 ครับอย่าลืมนะครับ 87 พระอาจารย์ตั๊กพูดบ่อยนะครับ
88เนี่ยกลัวจังเลยที่มันจะอั้นจ่ายครึ่ง
88อะ
88กลัวจ่ายครึ่งเพราะมันดังมามากมันดังมาก88เนี่ย
เราก็ขึ้น 89 ไปเลย
89ก็จะรีมีแล้ว
เอา 89 ก็เอาอีก
เอาอยู่แล้ว ใจรัก8อยู่แล้ว
8เนาะ
ในใจมี8เนาะงวดนี้เนาะ
นั่นก็วิ่ง 8 ไปเลยครับ วิ่ง 8 ไปเลย
ฮะเล่นแบบ3 2ตัว
วิ่ง 8
แต่เราก็จะถูกบ่อยเรามีเซนส์ทางนี้
ครับ
ชวนน้องเขามาเนี่ย
พี่นกเหรอ
พี่นกอะ
นกไม่รู้หรอกเขายูทูบบ่อย
พี่
บอกนกไปเถอะไปเอาอาจารย์มาอยู่นี่แล้วได้อาจารย์เดินชัยเคยถูกของท่านที่ไปน้องชมพู่อ่ะ
8
แล้วแต่เราได้ตัวตรงมาก่อนแล้วอาจารย์ชัยมันเป็นโต๊ดงวดนั้นถูกเยอะงวดนั้นถูก200,000 กว่า
ได้เยอะเนาะงวดนี้พี่ได้ตัวไหนที่ชอบที่สุดตอนนี้
ก็จะที่มี8นะจะก็จะเล่นเยอะยังไม่รู้ว่าตัวไหน
8จะคู่กับตัวไหนอีกทีหนึ่งเนาะ
แล้วก็ใจนะใจก็รักหนึ่งด้วยนะ
ใจรักหนึ่งด้วยรัก8ด้วยเนาะ
8ด้วย
8นะครับ8ยืนนะเนาะ8ยืนเลย
8จะยืนแต่ไม่รู้ว่าต้องไปหาตัวที่ธรรมดาอยู่บ้านจะเขียนหวยแล้วเนี่ยเมื่อกี้ลูกค้าโทรตามเต็มเลยเราเป็นคนขาย
อยู่ไหนอยู่บ้านอยู่ไหน
ลพบุรี
ลพบุรีนะ
ในตัวลพบุรีเราบอกเลย
ในใกล้ๆตัวเมืองอะโรงพยาบาลอนันต์ใกล้ๆตัวเมืองอะ
ครับชอบ8มากนะครับ8
กลับแต่เมื่อวานเนี้ย
กลับเมื่อวานเนี้ย
แล้วอาจารย์ตั๊กก็ให้อยู่ก็เลยบอกว่าเห็นแต่ใน YouTube เนาะต้องมานั่งรถด้วยกัน
เจอดารา
เจอดาราเลย
เจอคนดัง
เจอคนดัง
มานั่งรถด้วยกันไปด้วยกันวางไปด้วยกัน101อ่ะก็ไปด้วยกัน
นะครับเน้น8ครับวิ่ง8เลยวันนี้เนาะ
เน้น8
เน้น8วิ่ง8ชอบ8
อย่างงวดที่แล้วนะเราบอกว่า9บนทั้ง9ล่าง
โอเคฟันไปเลยครับ8